สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วนะครับท่าน โอ้ย โอ้ย เมื่อ2 วันก่อนวันพฤหัส วันนี้วันเสาร์3 วันละ พฤหัสศุกร์เสาร์ สั่งรองเท้า มาคู่หนึ่ง ผ่าน ร้านใน Facebook นะครับร้านใน Facebook เขาบอกว่าเขาส่งมาเลย แล้วเมื่อวานก็ลองเช็คดูในแอป เขาบอกว่าส่ง SMS ของไปรษณีย์ไทยเลยส่งเช็คในแอปก็ ส่งมาแล้วล่ะ ส่งมาแล้วก็ถึงเมื่อเช้านะครับ เช็คไปเช็คมาโอ้นู่นออกมาจากสระแก้ว ไม่ใช่สิไม่ใช่ไหนไม่รู้ไม่ใช่จากโรงเกลือนู่นสระแก้ว เป็นรองเท้าไนกี้รุ่นไหนอะจำไม่ได้แต่สวยดี เพกาซัสป่ะไม่น่าใช่อะไรไม่รู้ จำไม่ได้ นะครับ ก็เลย แวบเข้ามาในที่ทำงานที่โรงเรียนนะครับ ก็เลย เห็นละส่งมาละ ราคา300เท่าไหร่วะ59 บาทเขาบอก359 บาทในเพจนะ ไนกี้159 บาทแล้วก็159 บาทแล้วก็ค่าส่งอีก60 บาท EMS มาถึงนี่ก็เมื่อกี้เอง ก็เลย แวะมากินข้าวตอนเที่ยง ก็เลยแวะเข้ามาดู ก็สรุปว่ามีนะครับ โอ้โหกัดเลย ก็จานะซองถึง เราด้วยนะครับ แกะเลยแล้วกัน เนาะ แกะเลย รองเท้าราคา350 บาทจะเป็นยังไงเขาบอกไนกี้สีดำ ตรงปกไหม เจตนาคือจะใส่ทำงานนะครับใส่ทำงาน ไซส์275ทำไมเล็กจังเลยอะไซส์275โอ้ เฮ้ย โอ้โหสภาพยังดูดีมากสวย รุ่นไหนเนี่ย โอ้ยังนิ่มอยู่เลย ยังนิ่มอยู่เลย มาจากโรงเกลือ ของแท้เปล่าไม่รู้ ลองเช็คดูก่อน ดูที่สาย ปั๊มไหม ไนกี้นะครับ สายปั๊มไหมไม่รู้ เดี๋ยวขอเช็คเป็นทีละข้างแล้วกัน ก็เป็นรองเท้าที่ถูกใส่มาแล้วล่ะนะครับมือสอง สภาพ upper ยังดีมาก ข้างบนยังดีมาก พื้น โอ้โห ยังเต็มเลย ลอง โอเคอยู่ ด้านใน ลอกมานิดนึง มาแล้วเหรอ โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมชอบ ขอบคุณครับ ลูกเป็ดชอบไหม กินแบบธรรมดาได้นะคือเคี้ยวกรึบกรึบกรึบเลย อ่อน โอ้พี่พนักงานเขาเอาหน่อไม้มาให้ต้มเมื่อเช้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อย เดี๋ยวหน่อไม้อยู่ตรงไหน อ่ะมารีวิวต่อ มีเบอร์35 Pegasus 35ป่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับว่า Pegasus 35เป็นยังไง Nike Zoom ตรงนี้มีเขียน Nike Zoom ด้วย ด้านในนี้ เฮ้ย มีนี่แต่ไม่มี อะไรนะ ไม่รู้รุ่นอะไรนะ ไม่ใช่คนที่ มีความเชี่ยวชาญเรื่องรองเท้าซะด้วย แท้หรือปลอมไม่รู้
Okay.
แต่ว่าสภาพ อยู่ที่ 90% พื้นน่าจะถูกเปลี่ยนมาแล้ว แต่ว่าพื้นเป็นพื้นไนกี้นะยังมีทรงคำว่าไนกี้อยู่ นั่นไง Nike Zoom Pegasus 35จริงด้วย Nike Zoom Pegasus 35นะครับ สภาพยังดีมาก ไม่น่าเชื่อว่า ด้านในเนี่ยมันก็ถูกใช้งานมาแล้วแต่ทำไม พื้นมันยังมีสภาพดีขนาดนี้ ไม่ เข้าใจ แล้วเนี่ยยางพวกนี้มันก็ยังอยู่ในสภาพ พื้นปกติมากเลย Pegasus 35นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูแล้วกัน ดูซิว่ามันจะ เด้งดึงขนาดไหน สนใจเหมือนกัน Pegasus 35เนี่ยเอาไว้ใส่ซ้อม <coughs> ไม่หรอกเอาไว้ใส่ทำงาน ลองใส่ดูนะ โอ้โหพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะ รองเท้าคู่เดิมมัน ค่อนข้างมีปัญหาผมก็เลยต้อง เปลี่ยนคู่ใหม่ คู่ใส่ทำงานนะเพราะ มีรองเท้าวิ่งแต่รองเท้าวิ่งเนี่ยเวลาใส่ทำงานมันใส่ไม่ได้มันเป็นรองเท้าสาย racing สาย speed อะ เลยมาใส่ทำงานปุ๊บเนี่ยมันถึงที่บอกมันเมื่อยเท้า ครับ โอเค พอดีเป๊ะเลย275สภาพสมบูรณ์นะสวยมาก ดีมากด้วย โอเค ใช้ได้ โอเคครับจบรีวิว รองเท้าซื้อมา คู่350คุ้มอ่ะ แจ่มไปละ บาย <laughs> มารับรองเท้าได้หน่อไม้มาด้วย